มาดูของอาจารย์ต้อยดีกว่าครับ ของอาจารย์ต้อยนะครับของอาจารย์ต้อยอยู่ในกลุ่มอาจารย์ต้อยนะครับให้มาครับผม ของอาจารย์ต้อยนะครับ เห็นอาจารย์ต้อยลงในกลุ่มมือเสานี้ครับผมเนาะ นี่ครับผม เดี๋ยวให้ดูเฉพาะล่างก่อนเฉพาะล่าง มีไหม เดี๋ยวเฉพาะล่างก่อน เฉพาะล่างนี่ครับผม เฉพาะล่างหนึ่ง สี่ ห้า แปดนะครับหนึ่ง สี่ ห้า แปดนะครับนี่ครับ เฉพาะล่างอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวผม กดเซฟไว้ก่อน โอเค มาครับเอาหายแล้ว มาครับผมพา เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ มาดูของอาจารย์ต้อยงวดนี้นะครับสี่คู่มหัศจรรย์ที่ทุกคนรอคอยนะครับ มีหนึ่ง มีหก มีห้ามีสองครับผม สี่ตัวมีหนึ่งมีหกมีห้ามีสองนะครับจับคู่นะครับ หก ห้า หก หนึ่ง ห้า สอง แล้วก็หนึ่ง สองนะครับ ดูก่อนสิ ฟังเสียงอาจารย์ต้อยก่อน
เน้นหนึ่งหกหกหนึ่ง เน้นหนึ่งหกหกหนึ่ง
เน้นที่หนึ่งหกหกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมมาเขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องดีกว่าครับผมเนาะของอาจารย์ต้อยนะครับของอาจารย์ต้อย มาเขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องดีกว่าครับ อาจารย์ต้อยครับ อาจารย์ต้อย สี่คู่มหัศจรรย์นะครับ เน้นย้ำกับ เอฟ ซี ทางช่องครับ ผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับนอกจาก YouTube นะครับอย่าไปหลงเชื่อ เพจปลอม แล้วก็เฟซปลอมนะครับผม มีห้าอยู่ตรงนี้ มีหกอยู่ตรงนี้ หนึ่ง สอง นี่ครับผม มีหก มีหนึ่งมีสองมีห้านะครับ จับคู่ให้สี่คู่นะครับนั่นก็คือครับ หก ห้า หก หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง สองนะครับ นี่ครับ จับคู่ให้ สี่คู่นะครับจับคู่ให้สี่คู่ครับ
เน้นหนึ่งหกหกหนึ่ง
เน้นที่หนึ่งหกหกหนึ่งนะครับ เน้นที่หนึ่งหกหกหนึ่ง เน้น หนึ่ง หก หก หนึ่งนะครับ เน้นที่หนึ่งหกหกหนึ่งนะครับ ลงวันที่ หนึ่งทับสองทับหก แปดครับ กัดชื่อว่าเลขบนหลายตัวครับผมเนาะ ถ้าใครเป็นแฟนคลับของอาจารย์ต้อยนะครับจะรู้ว่าของอาจารย์ต้อยก็ถือว่าเข้าดีนะครับผม นี่ครับ ของอาจารย์ต้อยนะครับ เดี๋ยวมาให้ เอฟ ซี ทางช่อง แคปหน้าจอเอาใบนี้ก่อนดีกว่านี่ครับ แคปหน้าจอนะครับ ของอาจารย์ต้อยนะครับผม โอเคครับผมเนาะ เน้นที่หนึ่งหกหกหนึ่งนะครับ เฉพาะล่างอย่างเดียวครับหนึ่ง สี่ ห้า แปดนะครับสี่คู่มหัศจรรย์ของอาจารย์ต้อยนะครับมี หก ห้า หก หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง สองครับเน้นย้ำที่หนึ่งหกหกหนึ่งครับสี่ตัวมี หนึ่ง หก ห้า สองครับ นี่ครับ นี่ครับผมเมื่อคืนนี้นะครับเจ้าของเลขวิ่งสงขลาโทรมาหาเพิ่นว่าพหัสได้มาแล้วนะเลขเพื่อนพี่นะงวดที่แล้วเขาถูกเจ็ดเก้าเยอะมากเลยนะ นี่ครับผมเนาะ เพิ่นถูกเจ็ดเก้าเยอะมากครับงวดที่แล้วนะครับเจ้าของเลขลับสงขลาหรือว่าเพื่อนเจ้าของ เลขวิ่งสงขลานะครับผมเนาะ มาครับมาดู เลขลับจากสงขลาดีกว่าครับผม นำแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อครับผม เจ้าของเลขวิ่งสงขลาหรือว่า เลขลับจากสงขลาหรือว่าสำนักต่างๆที่ให้แนวทางผมมานะครับผมเนาะ เลขลับจากสงขลาครับ เลขลับสงขลา เน้นย้ำกับ เอฟ ซี ทางช่องครับ ผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับนอกจาก YouTube นะครับอย่าไปหลงเชื่อเพจปลอมเฟซปลอมแล้วก็กลุ่มปลอมนะครับ เลขลับสงขลาครับบนครับ เด่นที่ห้าครับ บนครับเด่นที่ห้านะครับ จับคู่ให้สองคู่นะครับจับคู่ให้สองคู่ครับ นั่นก็คือครับ ห้าศูนย์ ห้าเจ็ดนะครับ ห้าศูนย์ ห้าเจ็ดนะครับ ส่วนล่างครับล่าง ล่างก็ให้มาสองคู่นะครับผม ล่างครับ เด่นที่ เก้าครับ ล่างเด่นที่เก้านะครับ ล่างเด่นที่เก้า จับคู่ให้สองคู่เหมือนกันนะครับบนสองคู่ล่างสองคู่นะครับ ล่างเด่นที่เก้าครับจับคู่ให้นะครับนั่นก็คือครับ เก้า หนึ่งครับ เก้า สี่ครับ เก้า หนึ่ง เก้า สี่นะครับล่างครับนี่ครับ ลงวันที่ หนึ่ง ทับสองทับหก แปดครับ เลขลับจากสงขลานะครับ ก็ขอขอบบุญขอบคุณครับผมเนาะเจ้าของเลขลับสงขลาหรือว่าเลขของเพื่อนผู้ใหญ่ใจดีจากสงขลานะครับผม มาแคปหน้าจอครับผม นี่ครับ บนวิ่งที่ห้าครับห้าศูนย์ ห้าเจ็ดนะครับล่างวิ่งที่เก้าครับ เก้าหนึ่ง เก้าสี่นะครับ แคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะ